สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไป คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไป สู่โลกของแสงและเงา เสียงและความเงียบ สีสันของการแต่งหน้ากับศิลปะของอุปรากรจีนกันอีกครั้งนะครับ พร้อมกับชื่อของเหมยหลานฟาง บุรุษผู้สร้างตำนานงิ้วปักกิ่งให้กับโลกต้องจดจำ ก่อนจะมีคำว่างิ้วปรากฏขึ้น ก่อนที่จะมีเวที ชุดแต่งหน้าหรือเสียงขลุ่ย สิ่งที่คนจีนมีคือพิธีกรรม ศิลปะการเคลื่อนไหวและเสียงร้อง ที่ไม่ได้เกิดจากความบันเทิง แต่เกิดจากความหวาดกลัว และความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น ในยุคโบราณของจีนตั้งแต่ก่อนราชวงศ์โจว ชาวบ้านเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยผี วิญญาณ และเทพเจ้า พวกเขาใช้การร่ายรำ เสียงตะโกน เสียงฆ้อง เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และเรียกขอความเมตตาจากเบื้องบน ไม่มีบทพูด ไม่มีเครื่องแต่งกาย แต่มีการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ มีเสียงร้องที่แผดขึ้น พร้อมกับการตีกลอง มีผู้คนล้อมรอบอย่างเงียบงัน สิ่งเหล่านี้คือรากแห่งงิ้ว ไม่ใช่ในรูปแบบ แต่เป็นจิตวิญญาณ ในราชสำนักจีนยุคต้น เช่น สมัยราชวงศ์โจวและฮั่น มีพิธีชื่อว่า ต้าหนา เป็นพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายปลายปี จักรพรรดิจะให้ขุนนางแต่งชุดประหลาด ทาหน้าเป็นสีแดง ดำ ขาว ถือหอกไม้ และวิ่งรอบพระราชวัง พร้อมเสียงกลอง ขลุ่ย และเสียงคำราม พิธีการนี้มีการเต้น การแสดงท่าทาง และบางครั้งก็มีการเลียนเสียงแบบสัตว์หรือปีศาจ ผู้ร่วมพิธีต้องเดินเป็นขบวน เคลื่อนไหวตามจังหวะกลอง แสดงอารมณ์ผ่านการรำและเสียงร้อง นักประวัติศาสตร์มองว่า ต้าหนาคือจุดเริ่มต้นของงิ้วแบบโบราณ เพราะมีครบทั้งการแต่งกาย การแต่งหน้า ดนตรี การแสดงผ่านท่าทาง แม้ไม่มีบท แต่มีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ในความเคลื่อนไหว ต่อมาในราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ศตวรรษที่สอง ก่อนคริสตกาล มีการบันทึกถึงพิธีชื่อ ไปซี แปลว่าการแสดงร้อยชนิด ไปซีคือการรวบรวมหลายแขนง มีทั้งนักร้อง นักรำ คนเล่นกล คนแต่งตัวเป็นสัตว์ บางคนแต่งเป็นนักรบ บ้างเป็นเทพเจ้า บ้างเป็นคนตลก เริ่มมีตัวละครและเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกัน แม้ยังไม่ใช่ละครเต็มรูปแบบ แต่ถือว่าเป็นต้นแบบของงิ้วสมัยก่อน ลักษณะพิเศษของไปซีคือ นักแสดงแต่งหน้า มีการพูดคำคล้องจอง มีเสียงเครื่องดนตรีพื้นบ้าน มีการรำเลียนแบบเหตุการณ์ เช่นสู้รบ หรือคร่ำครวญ ผู้แสดงมักเป็นชาย แต่มีบททั้งชายและหญิง และเริ่มมีแนวคิดเรื่องการปลอมตัวบนเวที ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของบทหญิงในงิ้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้งิ้วจีนต่างจากศิลปะตะวันตกในยุคเดียวกัน คือวัตถุประสงค์ ศิลปะการแสดงของจีนยุคต้น ไม่ได้มีไว้เพื่อมนุษย์ดูเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อเทพเจ้าและวิญญาณบรรพบุรุษ จึงมีแนวคิดว่าทุกเสียง ทุกท่า ทุกคำที่พูดบนเวที คือการส่งสารไปยังฟ้าและบรรพชน นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักงิ้วรุ่นเก่าต้องฝึกอย่างเคร่งครัด การยืนต้องนิ่งเหมือนรูปสลัก การขยับมือมีจังหวะเฉพาะ การร้องต้องมีลมหายใจที่ปราณีต เพราะเชื่อว่าหากทำผิดไม่ใช่แค่ผู้ชมไม่เข้าใจ แต่เทพเจ้าก็ไม่ได้รับการสื่อสารเช่นกัน เครื่องดนตรีในงิ้วไม่ได้มาทีหลังบทละคร แต่เกิดก่อนด้วยซ้ำ งิ้วยุคต้นใช้ดนตรีพื้นบ้าน เช่นกลอง ฉาบ ขลุ่ยไม้ไผ่ ซอเอ้อหู จังหวะในงิ้วไม่ได้เร่งเร้า แต่มักสะกดคนดูให้ชะลอใจลง เหมือนจะบอกว่าอย่าด่วนสรุปสิ่งที่เห็น เพราะสิ่งที่สำคัญอยู่ในจังหวะที่คุณมองข้าม แม้ในราชสำนักจะมีพิธีเฉพาะ แต่ในหมู่บ้านและชุมชน การแสดงแบบงิ้วเกิดขึ้นตามลานวัด ลานบ้าน กลุ่มนักแสดงเร่จะตั้งเวทีไม้ชั่วคราว นำบทเรื่องในตำนาน หรือนิทานพื้นบ้านมาขับร้องด้วยภาษาท้องถิ่น มีฉาก มีชุด มีเครื่องประดับแบบง่าย คนดูไม่สนใจว่าการแสดงจะถูกต้องหรือไม่ แต่สนว่าได้ฟัง ได้ร้องไห้ ได้หัวเราะ ได้เข้าใจ งิ้วจึงเริ่มกลายเป็นภาษาของคนธรรมดา ไม่ใช่แค่ภาษาของพิธีหรือราชสำนัก เมื่อมองย้อนกลับไป งิ้วในยุคแรกไม่ได้เกิดจากความสนุก แต่เกิดจากความกลัว ความไม่รู้ และความศรัทธา มันคือเครื่องมือของมนุษย์ในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เมื่อการเวลาผ่านไป ความกลัวแปรเปลี่ยนไปเป็นความเคารพ ความเคารพกลายเป็นความงาม และความงามกลายเป็นศิลปะ งิ้วจึงไม่ได้เป็นเพียงการแสดง แต่มันคือวิถีของมนุษย์ในการอยู่ร่วมกับโลกที่เปลี่ยนแปลง ด้วยเสียง ด้วยท่าทาง และด้วยหัวใจที่กล้าเงียบ ในวันที่คนอื่นตะโกน ก่อนที่งิ้วปักกิ่งจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของงิ้วจีน ยังมีเสียงอื่นที่เคยดังก้องอยู่บนเวทีในเมืองต่างๆ เสียงที่เป็นรากทั้งในด้านท่วงทำนอง บทละคร และวิธีคิดของศิลปิน สองในนั้นคือ งิ้วหลูและงิ้วฉาง งิ้วทั้งสองนี้ไม่ได้มีเพียงคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พิธีกรรมกลายเป็นศิลปะ และทำให้เสียงในท้องถิ่นกลายเป็นภาษากลางของการแสดง ลู่คือชื่อย่อของมณฑลซ่านตง งิ้วหรูจึงหมายถึงงิ้วของชาวซ่านตง ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในปลายราชวงศ์หมิง ราวคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ภูมิประเทศของซานตงเป็นที่ราบ มีประชากรมาก เป็นศูนย์กลางการค้า เสียงของงิ้วหรูจึงกังวาน แข็งแรง มีการใช้เสียงลำคอหนัก และจังหวะเร็ว เข้มข้น ชัดเจน ลักษณะเฉพาะของงิ้วหรูคือ ดนตรีเร่ง บทร้องเข้มข้น นักแสดงเคลื่อนไหวว่องไว บทชายเด่นกว่าบทผู้หญิง แม้จะมีการสวมชุดงิ้ว แต่ฉากมักเรียบง่าย เน้นพลังเสียงและท่าทางมากกว่าความสวยงามของภาพ งิ้วหรูจึงเหมือนงิ้วลูกทุ่งที่พูดถึงชีวิตจริง พูดถึงความทุกข์ยาก และสะท้อนเสียงของประชาชน ในขณะที่งิ้วฉาง ศิลปะแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง งิ้วฉางหรือฉางจุย คือศิลปะจากมณฑลหูหนาน หรือบางตำราระบุว่าเริ่มในเจียงซี คำว่าฉางหมายถึงเสียงร้องยาวและนุ่ม จึงมีลักษณะเด่นตรง เสียงสูงไพเราะ เน้นการถ่ายทอดอารมณ์ละเอียด ท่ารำอ่อนช้อย และบทหญิงที่มีความลึกทางจิตใจ ต่างจากงิ้วหลูที่เน้นพลัง งิ้วฉางเป็นศิลปะของน้ำ เย็น สงบ แต่ทรงพลัง ในบทหญิง นักแสดงจะฝึกการใช้สายตาแทนคำพูด และท่าทางจะประณีตในระดับนิ้ว เสียงจะเป็นเสียงคอผสม มีการพลิ้วของคำ ทำให้ฟังเหมือนบทกวีมากกว่าบทละคร แม้งิ้วหลูและงิ้วฉางจะต่างกันในหลายด้าน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทั้งสองเกิดจากพื้นฐานการแสดงท้องถิ่น ใช้ดนตรีท้องถิ่น และมีบทหญิงที่เล่นโดยชาย ทั้งคู่เริ่มมีการเขียนบทละครแบบเต็มรูปแบบ มีการจัดวางองค์ประกอบอย่างเป็นระบบ เช่น มีบทเปิด บทหลัก และบทปิด ทั้งสองสายยังช่วยพัฒนาระบบประเภทตัวละครที่ต่อมากลายเป็นหลักของงิ้วจีน คือบทเซิง บทผู้ชาย บทตาล คือบทผู้หญิง บทจิ้ง คือบทตัวละครหน้ากาก นี่คือรากของระบบงิ้วจีนที่ยังคงใช้ถึงปัจจุบัน นักแสดงงิ้วหรูและงิ้วฉางในยุคแรก ไม่มีโรงเรียน ไม่มีผู้จัดการ ไม่มีค่าตั๋วล่วงหน้า พวกเขาเดินทางไปตามหมู่บ้าน ตั้งเวทีไม้ชั่วคราว ร้อง ท่อง เล่นสด และวัดความสำเร็จจากเสียงปรบมือของคนดูจริงๆ ภายหลังเมื่อเหมยหลานฟางกลายเป็นศิลปินงิ้วที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีน เขาเคยเดินทางไปซานตงเพื่อดูงิ้วหรูจากนักแสดงสูงวัยคนหนึ่ง เขานั่งเงียบไม่พูดอะไร แต่เมื่อจบการแสดงเขาลุกขึ้นเดินไปหน้าฉากและคุกเข่าก้มกราบ นักข่าวถามว่าทำไมต้องทำเช่นนั้น เขาตอบว่าถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นก็จะไม่มีพวกเราที่เดินอยู่บนเวทีในเมืองหลวง เมื่อมองจากสายตาของศิลปิน งิ้วหรูคือเสียงของดิน หนักแน่นเด็ดเดี่ยว ในขณะที่งิ้วฉ่างคือเสียงของน้ำ อ่อนโยน ละเอียด และซึมลึก เมื่อนำทั้งสองมาผสมกัน คือความกลมกลืนของเมืองหลวง มีการแต่งท่ารำใหม่ ปรับโครงสร้างและเพิ่มสีสัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ งิ้วปักกิ่ง ย้อนกลับไปราวปลายราชวงศ์หมิง และต้นราชวงศ์ชิง เมืองปักกิ่ง แม้จะเป็นศูนย์กลางการปกครอง แต่กลับไม่มีงิ้วของตนเองที่ชัดเจน ศิลปะการแสดงในเมืองหลวง ล้วนเป็นงิ้วจากท้องถิ่นที่เข้ามาแสดง ในหมู่ศิลปะเหล่านั้น งิ้วฮุยค่อยๆกลายเป็นที่นิยมในวังหลวง เพราะมีทำนองหวานไพเราะและบทบาทหญิงที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิเชียนหลง จักรพรรดิเชียนหลงทรงโปรดศิลปะการแสดงและมักจัดงานเฉลิมฉลอง ยาวนานหลายวันในพระราชวัง หนึ่งในงานใหญ่นั้นคือ งานเฉลิมพระชนมพรรษาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ในงานนี้คณะงิ้วฮุย สี่คณะจากมณฑลอันฮุย เดินทางมาร่วมแสดงในพระราชวัง ด้วยลีลาการแสดงที่ทั้งสง่าอ่อนช้อยและลุ่มลึก กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของศิลปะงิ้วในเมืองหลวง หลังจากนั้นคณะงิ้วฮุยหลายคณะตั้งรกรากในปักกิ่ง เริ่มผสมผสานการแสดงกับท้องถิ่น รวมทั้งรับอิทธิพลจากงิ้วหรูและงิ้วฉาง งิ้วฮั่น และดนตรีพื้นบ้านของชาวแมนจูที่อาศัยอยู่ในวัง ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด การผสมผสานระหว่างศิลปินจากอันฮุยและซานตง ก่อให้เกิดรูปแบบการแสดงใหม่ที่เรียกว่าปิ่งเสียง ซึ่งแปลว่างิ้วผสม ปิ่งเสียงเป็นงิ้วที่รวมเสียงร้องแบบหวานของงิ้วฮุย ท่ารำสง่างามของงิ้วฉาง ความเข้มแข็งของงิ้วหรู และลีลาเร็วของงิ้วฮั่น แต่ที่สำคัญที่สุดคือการประดิษฐ์ทำนองใหม่ที่เรียกว่าซีพีเสียงและเอ้อหวงเสียง สองทำนองนี้กลายเป็นแกนหลักของงิ้วปักกิ่ง ซึ่งมีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ที่หลากหลาย ซีพีเสียง สดใส ฉับไว ใช้กับฉากเคลื่อนไหว เอ้อหวงเสียง ลึก ละเมียดละไม ใช้ในฉากโศกเศร้าสะเทือนใจ งิ้วปักกิ่ง สืบทอดธรรมเนียมการให้ชายแสดงบทหญิง แต่ในเวอร์ชั่นเมืองหลวง กลับยิ่งซับซ้อนและละเอียดกว่าเดิม บทหญิงหรือตาลถูกแบ่งออกอีกเป็นหลายประเภท เช่น ชิงอี หญิงสูงศักดิ์ ฮวาตาล หญิงสาวสดใส เหล่าตาล หญิงชรา เต้าหมาตาล หญิงนักรบ แต่ละประเภทต้องฝึกทั้งเสียง ท่าทาง บุคลิกภาพให้ชัดเจนต่างกัน การเล่นบทหญิงในงิ้วปักกิ่ง จึงไม่ใช่แค่การแต่งกาย แต่คือการเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเรื่องเล่าอย่างลึกซึ้งและมีชีวิต หลังจากงิ้วปักกิ่งได้รับความนิยมในราชสำนัก เวทีในเมืองปักกิ่งก็เติบโตตาม โรงงิ้วเริ่มผุดขึ้นในย่านเฉิงเนยและย่านเชียนเหมิง ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมชนชั้นสูง พ่อค้าและนักปราชญ์ คณะงิ้วแต่ละคณะมีระบบฝึกซ้อมที่เคร่งครัด เด็กชายที่ฝึกบทหญิงต้องเรียนท่าเดิน ฝึกเสียงทุกเช้า ต้องห้ามหัวเราะบนเวทีเด็ดขาด งิ้วปักกิ่งจึงกลายเป็นศิลปะที่รวบรวมความงามของการเคลื่อนไหว ความประณีตของดนตรี ความลึกของอารมณ์ และความสงบของจิตใจ แม้จะเริ่มในราชสำนัก แต่งิ้วปักกิ่งไม่หยุดอยู่แค่ในวัง เมื่อเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ประชาชนเริ่มเข้าถึงงิ้ว ผ่านโรงงิ้วประจำชุมชน งิ้วถูกนำไปใช้ในงานแต่ง งานบวช และงานต่างๆ และกลายเป็นภาษาของคนธรรมดา เรื่องที่นำมาเล่าไม่มีเพียงเรื่องราชสำนักหรือเรื่องเทพเจ้า แต่เป็นเรื่องสามัญชนผู้เสียสละ หญิงชาวบ้านที่ยอมทิ้งความรักเพื่อครอบครัว และชายยากจนที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง นี่คือช่วงเวลาที่งิ้วไม่ใช่แค่ศิลปะของผู้แสดง แต่กลายเป็นพื้นที่ของการสะท้อนชีวิต คำว่างิ้วปักกิ่ง หรือจิ้งจีเริ่มใช้อย่างเป็นทางการในปลายราชวงศ์ชิง จิ้งหมายถึงปักกิ่ง จีหมายถึงการละคร ชื่อที่แปลตรงตัวว่าละครของปักกิ่ง แต่ความหมายลึกซึ้งคือ งิ้วที่เกิดจากการรวมสิ่งที่ดีที่สุดของท้องถิ่น และหลอมรวมจนเป็นภาษาภาคกลางของศิลปะจีน ในโลกของงิ้วจีนไม่มีใครเป็นตัวเองบนเวที แม้แต่นักแสดงผู้ยืนเด่นกลางเวทีก็ไม่ใช่ตัวเขาเองอีกต่อไป แต่กลายเป็นหญิงสาวที่รอคนรัก ชายชราที่ลืมชื่อ เทพเจ้าที่ไร้เสียง งิ้วจึงเป็นศิลปะที่ไม่ได้เริ่มจากการเป็น แต่เริ่มจากการกลายเป็นที่ผ่านระบบที่ง่ายที่สุด แต่ลึกที่สุด ระบบบทบาทในงิ้วถูกจัดระบบอย่างเป็นระเบียบ ตั้งแต่ราชวงศ์หมิง แต่ต่อยอดในงิ้วปักกิ่ง เป็นที่รู้จักกันในชื่อของซื่อตันจิ้งโฉ คือบทชายแบ่งเป็นหลายประเภท เช่นล่าเซิง ชายสูงวัยสุขุม เสี่ยวเซิง หนุ่มรูปร่างอ่อนโยน อู่เซิง นักรบเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ส่วนบทหญิงเป็นบทที่แสดงยากที่สุด แบ่งเป็นชิงอี หญิงสูงศักดิ์ ฮวาตาน สาวสดใส เต้ามา นักรบหญิง เหล่าตาน หญิงชรา และอู่ตาน หญิงที่เน้นการต่อสู้ จิ้ง คือบทแต่งหน้าหนา มักเป็นนักรบ ขุนนาง หรือบุคคลที่มีบุคลิกจัดจ้าน สีหน้าถูกวาดด้วยลวดลายเฉพาะตัว โฉ คือตัวตลก ผู้เล่นมักมีแป้งสีขาวแต้มจมูก บทนี้แม้เป็นตัวตลก แต่มักเป็นผู้พูดความจริงที่สุดในเรื่อง การแต่งหน้าในงิ้วไม่ใช่เพียงเพื่อความงาม แต่คือระบบสัญลักษณ์ที่สื่อความหมาย เรียกว่าเหลียนผูหรือภาพวาดบนใบหน้า สีแดงหมายถึงความซื่อสัตย์กล้าหาญ สีขาวหมายถึงความเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัว สีดำหมายถึงความซื่อสัตย์พูดน้อยทำมาก สีทองหรือสีเงิน แทนเทพเจ้า หรือผู้ที่มีอำนาจลึกลับ ลวดลายแต่ละแบบจะมีชื่อเฉพาะ เช่น ตาข่ายมังกร สายฟ้าแตก นกฟีนิกซ์โบยบิน นักแสดงต้องแต่งหน้าด้วยตัวเอง และรู้ทุกความหมายของลวดลาย เพราะมันไม่ใช่เพียงเครื่องสำอาง แต่คือภาษาของบท เสียงในงิ้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลัง แต่ขึ้นอยู่กับการควบคุมจิตใจ ผู้แสดงต้องหายใจผ่านท้อง ฝึกร้องยาวโดยไม่กระทบลมหายใจ ผู้เล่นบทหญิงต้องร้องด้วยเสียงปนจมูก ไม่ใช่เพื่อให้หวาน แต่เพื่อสร้างความบางเบา เหมือนเสียงที่ลอดผ่านผ้าไหม การร้องในงิ้วจีนจึงคล้ายการภาวนา แต่ละเสียงคือคำขอ แต่ละประโยคคือบทกวีที่ล่องลอยในอากาศที่ต้องควบคุมให้มั่น แม้หัวใจจะสั่น เครื่องแต่งกายในงิ้วมีน้ำหนักมาก บางชุดหนักถึง ยี่สิบ กิโล แต่ผู้แสดงต้องทำให้ดูเหมือนเบา ใช้เวลาในการแต่งตัวนานนับชั่วโมง ไม่ใช่เพราะความเยอะ แต่เพื่อการแปลงภายในสู่ภายนอกอย่างสมบูรณ์ ปลอกแขนยาวที่เรียกว่าซุยซิ่ว คือภาษาของมือ การพริ้วไหวของปลายแขน แทนคำว่าคิดถึงหรือกลัวโดยไม่ต้องมีคำพูด ผู้แสดงต้องฝึกการใช้แขนให้สามารถสื่ออารมณ์ได้ด้วยผ้าเพียงผืนเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปะงิ้วมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สิ่งที่ทำให้งิ้วอยู่ได้หลายร้อยปี ไม่ใช่เพราะความอลังการ ไม่ใช่เพราะความมีชื่อเสียง แต่เพราะมันซื่อสัตย์กับหัวใจของผู้คน ชายที่เป็นหญิง หญิงที่เป็นแม่ทัพ คนชราที่ยังรำ หรือบทเด็กที่ร้องบทเศร้า บนเวทีงิ้วไม่มีใครถูกจำกัดด้วยเพศ วัย หรือชนชั้น เพราะสิ่งเดียวที่ผู้แสดงต้องมีคือความจริงใจในบทบาทนั้น และความอ่อนน้อมต่อคนดู ตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่งเรื่อยมา จนถึงราชวงศ์หมิง จักรพรรดิจีนจำนวนไม่น้อย ไม่ได้เพียงทรงชมงิ้ว แแต่บางองค์ทรงเขียนบทงิ้วเอง งิ้วในราชสำนักไม่ใช่เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่มักถูกใช้ในพิธีกรรมเพื่อสื่อสารความมั่นคงของแผ่นดิน เช่นบทเฉลิมพระเกียรติ บทของเทพเจ้าผู้รักษาแผ่นดิน หรือเรื่องเตือนใจจักรพรรดิถึงความมีคุณธรรม ในราชวงศ์หมิง จักรพรรดิหลายองค์นิยมงิ้ว และมีโรงงิ้วประจำราชวัง นักแสดงต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น ฝึกฝนหลายปี และบางครั้งต้องแสดงบทเดิมซ้ำกันนับร้อยครั้งเพื่อความสมบูรณ์แบบเทียบได้กับพิธีบูชาสวรรค์ จักรพรรดิเฉียนหลงทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะการแสดง และทรงทำให้งิ้วฮุยเข้ามาแสดงในพระราชวัง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อรากงิ้วปักกิ่ง เฉียนหลงไม่เพียงทรงฟังงิ้ว แต่ยังทรงจดบันทึกข้อคิดเห็นต่อการแสดง และส่งต่อให้หัวหน้าคณะปรับปรุง มีครั้งหนึ่งนักแสดงร้องผิดจังหวะ พระองค์ทรงหยุดการแสดงและให้ซ้อมใหม่ทันที งิ้วในยุคเฉียนหลงจึงเป็นงิ้วแห่งพิธีที่ต้องทุกจังหวะทุกท่ารำต้องตรงตามนั้น เพราะคือภาพสะท้อนของความสงบเรียบร้อยในแผ่นดิน นอกจากจักรพรรดิขุนนาง ขุนศึก และพ่อค้าใหญ่ ต่างก็ใช้งิ้วเพื่อส่งสารในทางการเมือง บางคณะงิ้วถูกจ้างให้แสดงบทเฉพาะเพื่อสื่อถึงความจงรักภักดี หรือโจมตีคู่แข่งทางอ้อม งิ้วจึงกลายเป็นภาษาการเมืองแบบไม่เป็นทางการที่ทุกคนเข้าใจโดยไม่ต้องพูดตรงๆ เมื่อราชวงศ์ชิงล่มสลายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จีนเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐและตามมาด้วยความวุ่นวายทางการเมือง ในยุคขุนศึกบางกลุ่มนิยมงิ้ว เพราะต้องการใช้ภาพวัฒนธรรมจีนดั้งเดิม สร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง แต่อีกด้านนักคิดหัวก้าวหน้ากลับมองว่างิ้วเป็นสิ่งล้าหลัง เต็มไปด้วยความงมงายและการกดขี่สตรี งิ้วกลายเป็นเวทีความขัดแย้งเชิงอุดมการณ์ที่ไม่ได้อยู่แค่บนเวที แต่เดินทางเข้าสู่บทความหนังสือพิมพ์และนโยบาย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คือช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ในยุคของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุง งิ้วจึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือของรัฐ ใช้ในการส่งเสริมอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และถูกปรับเปลี่ยนจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม งิ้วบทเก่าถูกแบน นักแสดงเก่าบางคนถูกจับ เวทีงิ้วกลายเป็นพื้นที่สำหรับงิ้วปฏิวัติ ที่เรียกว่าหยางปานซีจุ้ย แปลว่างิ้วแบบใหม่ตามแนวพรรค เรื่องที่แสดงมักเกี่ยวกับชนชั้นกรรมาชีพ นักปฏิวัติ และการต่อสู้กับศัตรูชนชั้น นักแสดงงิ้วดั้งเดิมจำนวนมากถูกบังคับให้เลิกอาชีพเมื่อถูกทำร้ายทางจิตใจและทางร่างกาย บางคนถึงกับปิดเสียงไปตลอดชีวิต ศิลปินหลายคนไม่อาจขึ้นเวทีได้อีก รวมทั้งเหมยหลานฟาง ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของงิ้วหญิงในประวัติศาสตร์ ในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดครองปักกิ่ง เขาปฏิเสธทุกคำเชิญ ไม่ขึ้นเวที ไม่ร้อง ไม่รำ โกนหนวด และจำศีลในบ้าน เมื่อถูกถามว่าท่านเงียบเพื่ออะไร เขาตอบว่าหากเสียงของฉันจะถูกใช้ในทางที่ฉันไม่เชื่อ ฉันขอเงียบดีกว่า ขอให้ศิลปะของเขากลายเป็นอาวุธของคนอื่น ศตวรรษที่ ยี่สิบ คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของจีน สงครามการล่มสลายของราชวงศ์ และการเกิดขึ้นของสาธารณรัฐ ทำให้ศิลปะดั้งเดิมจำนวนมากต้องหาที่อยู่ใหม่ สำหรับงิ้วมันไม่เพียงต้องอยู่รอดในประเทศ แต่ยังต้องพิสูจน์ตนเองนอกประเทศ และบุคคลสำคัญที่สุดในยุคนั้น คือชายคนหนึ่งที่เลือกแสดงบทหญิง เพื่อให้โลกได้เห็นหัวใจของประเทศจีน เหมยหลานฟาง นักแสดงงิ้วหญิง ผู้เปลี่ยนงิ้วจากศิลปะพื้นบ้านในเอเชีย ให้กลายเป็นศิลปะระดับโลก เหมยหลานฟางเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่ปักกิ่ง ในครอบครัวนักงิ้วสายบทหญิง ตั้งแต่อายุ แปด ขวบ เขาเริ่มฝึกเดิน ฝึกรำ และฝึกร้อง ฝึกการยืนให้นิ่ง ฝึกการเคลื่อนไหวให้อ่อนช้อยแต่มั่นคง เขามีครูที่เข้มงวด ต้องฝึกซ้อมวันละไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมง เมื่ออายุ สิบเอ็ด ปี ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรก ผู้ชมประหลาดใจ เพราะเด็กชายคนนี้สามารถทำให้ผู้คนร้องไห้ ด้วยบทหญิงที่เปล่งออกมาทั้งเสียงและแววตา เมื่ออายุ สิบแปด ปี ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักกันทั่วเมืองหลวง เขาไม่ได้เล่นแค่งิ้ว แต่เขาทำให้คนหยุดหายใจเมื่อเขาร้องเพียงคำเดียว ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหมยหลานฟางได้รับเชิญไปแสดงที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่งิ้วจีนแบบดั้งเดิม ถูกแสดงในต่างแดนต่อหน้าผู้ชมชาวตะวันออก เขาเลือกแสดงเรื่องซือจี้ หญิงสาวผู้เสียลูกในสงคราม บทนี้ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีเสียงตะโกน มีเพียงเสียงร้องเศร้า กับการยืนรำอยู่บนเวทีเพียงคนเดียว เมื่อการแสดงจบไม่มีเสียงใดดังขึ้น แล้วทันใดนั้น ผู้ชมทั้งห้องลุกขึ้นยืน โค้งคำนับและปรบมือนานนับนาที สำหรับเหมยหลานฟาง นี่คือบทพิสูจน์ว่า งิ้วไม่ต้องพูดภาษาเดียวกัน แต่สามารถสื่อสารกับหัวใจมนุษย์ได้ทุกคน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบ เหมยหลานฟางได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เดินทางไปแสดงที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกที่งิ้วจีนเดินทางข้ามมหาสมุทรไปยังดินแดนที่ไม่มีใครเคยเห็นการแต่งหน้าด้วยสีหรือท่าทางรำที่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงร้องของเขาทำให้ทั้งห้องถึงกับตกตะลึง และมีบทวิจารณ์ของหนังสือพิมพ์เขียนว่า งิ้วไม่ใช่การแสดงของชายหรือหญิง แต่คือการสะท้อนความรู้สึกที่ไม่มีเพศและไม่มีพรมแดน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เขาเดินทางไปยังยุโรป เริ่มจากปารีส เมืองหลวงของศิลปะโลก งิ้วจีนได้รับเชิญไปแสดงในโรงละครแห่งชาติ นอกจากนี้ยังเดินทางไปแสดงอีกหลายประเทศ นอกจากการแสดง เหมยหลานฟางเขียนบทการแสดงงิ้วใหม่ ปรับเนื้อหาให้เข้ายุค สร้างบทหญิงที่เข้มแข็ง และลดฉากวังให้น้อยลงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจ เขาสร้างโรงเรียนสอนงิ้ว สอนเด็กชายยากจน ให้แสดงบทงิ้ว โดยไม่รู้สึกอับอาย และถูกปลูกฝังว่า ศิลปะไม่ใช่ของคนบางกลุ่ม ศิลปะคือสิ่งที่ต้องแบ่งปัน สิ่งที่เหมยหลานฟางทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือวิธีมองโลกที่งิ้วไม่ใช่สิ่งแปลกตา แต่งิ้วคือกระจกที่ทุกคนทุกเชื้อชาติสามารถเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้น เขาทำให้คนตะวันตกหยุดมองงิ้วว่าเป็นสิ่งประหลาด และเริ่มฟังงิ้วด้วยหัวใจ งิ้วในศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงไม่ได้อยู่แค่ในปักกิ่ง แต่มันมีชีวิตอยู่ในโตเกียว นิวยอร์ก ปารีส เบอร์ลิน และที่สำคัญมันมีชีวิตอยู่ในสายตาของผู้ชมที่ร้องไห้แม้จะไม่เข้าใจภาษา นี่คือเรื่องราวของงิ้ว อุปรากรจีน ศิลปะที่มีความงดงาม กับช่วงเวลาของออกแบบความสุขใน Good Night Story คืนนี้ผมพร้อมกับเหมยหลานฟาง และอุปรากรจีน หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า คืนนี้ Good Night ครับ